อยบักจ่อยมาตั้งแต่ตอนไหนบักจ่อยมาตั้งแต่ตอนไหน
หันหลังมาเจอพอดีเหรอ
อะทำอะไรอะไรอะ
ฮะฮะฮะ
หิวเปล่าหิวไหมจ่อยหิวเปล่า
จ่อยเหรอ จ่อยเหรอจ่อยป่ะ
จ่อยจะกินข้าวผัดปูเหรอ
จ่อยป่ะ
อ๋อจ่อยจะกินข้าวผัดปูเหรอ โอ้ยคันคันคัน โอ้โหมาให้หายคิดถึง
เนี่ย
เดี๋ยวนี้นะแบบ3 วันมาที เอาคัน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 ปอกคอใช่ไหม คันปอกคอใช่ไหม อ่ะเอาคัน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  อาชิเก้นมากินน้ำกองดิมาน้ำแดงไม่มีกินน้ำกองมาเร็วๆแม่เอาน้ำกองให้อย่างดีเลยเห็นไหม เออไม่ใช่น้ำประปาด้วยอุ้ยมือเมินน่ะเมินน่ะโอ้โห จะว่ามันไม่รู้เรื่องไม่ได้นะเอาเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ค่ะอยากเข้าสุ่มเหรอ เอาเข้าหรือเปล่า อ่ะเนี่ย อ่ะเข้าไหม เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า เข้าไหม
เข้าไหมเข้าสุ่มไหมเข้าสุ่มไหมเข้าสุ่ม
เข้าเปล่า
เข้าสุ่มไหมเข้าสุ่ม
เออเอาเข้าสุ่มเปล่าเข้าสุ่มเปล่า
เข้าสุ่มไป
อ่ะอ่ะ
ไปเออกันยุงกันยุงไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออยุงไม่กัดลูก ยุงจะได้ไม่กัด นะ อ่ะนอนไปนะ อ้าวทำไงอ่ะ ขอพัดลมหนึ่งตัวแก้วร้องใหญ่เลยของเขานะของเขานะ <laughs> ดูดูแก้วมันห่วงสุ่มมัน โอ้ยร้องใหญ่เลย ทำไงอะเก้นทำไงอะแก้วมันห่วงของมันเห็นป้ามันร้องใหญ่ ออกกระเปล่า ฮะออกกระเปล่าอ่ะโอเคโอเคแม่ไม่แกล้งแล้วออกมาออกมาออกมา ออกมา โอ้โห โอ้โห เอาอีกปะล่ะเปิดให้อีกปะ ขนมอยู่ข้างบนน่ะไม่ได้เอาลงมา ก็มาช้าแม่ก็เอาของขึ้นบ้านหมดแล้ว เก้นมาช้า อ่ะนอนตรงพัดลมไปนอนผึ่งพัดลมไปเย็นๆนะ เออเห็นไหมที่ประจำ น้องเก้นก็นอนไปก่อนนะ นั่นไงง่วงด้วย ง่วงใช่ไหมวันนี้ตัวโอเคใช้ได้มีความเลอะเป็น สีน้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อย ไม่เริ่มอ๋อฮะ <laughs> อะไรวะกี่หาวแล้ว กี่หาวแล้วชิคเก้นนี่ชิคเก้นเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แม่พาน้องมาแล้วนะ ชิคเก้นมาดูน้องนะ รู้เปล่า นะ มาช่วยแม่เลี้ยงน้องนะ รู้ไหมโอ๊ยหลับว่ะ <laughs> เอาคันคันเอามาคันยกไข่โชว์แฟนคลับพี่แพนเขาได้ยังไง ยกขาลงเออ อ่ะโอเคงั้นแม่ไม่กวนเก้นนอนนะแม่ไปกินข้าวก่อนนะ อ่ะนอนเลียติงไปแม่ไปกินข้าวก่อน